ก็เรามาดูการ เลี้ยงหอยแอปเปิลนะครับ ครับอันนี้เราเลี้ยงไว้ทั้งหมด ตัวเมียทั้งหมดเราเลี้ยงตัวเมีย3ตัวตัวผู้1ตัวนะครับ อันในขอบบ่อนั้นเราสังเกตได้ว่าเรามีไข่อยู่3กลุ่ม ก็คือคงเป็นของตัวเมียทั้ง3ตัวตัวละกลุ่มแล้วตัวผู้เราเลี้ยง1ตัว ให้เราสังเกตได้ว่ามันถูกต้องนะครับถ้าเกิด มีไข่อยู่4กลุ่มและมีหอยอยู่4ตัวอันนี้นะครับสงสัยจะเป็นหอยตัวเมียทั้งหมดอันนี้เราซื้อมาตัวผู้1ตัวนะครับแล้วก็ตัวเมีย3ตัว ตอนนี้ลูกมันกำลังออกมาจากไข่นะครับมันเดินขบวนกันออกมา มีอยู่1กลุ่มนะครับที่มันออกมาก่อน มันจะเป็นลูกตัวเล็กๆนะครับ มันเดินลงมาในบ่อของลูกปลากัดลูกปลากัดที่ตัวปากมันเล็กนิดเดียวกินไม่ได้นะครับ หอยนี่ตัวใหญ่กว่าลูกมันเยอะ ครับมันค่อยๆเดินครับ ผมพยายามขยายภาพให้ได้ใหญ่สุดแล้วนะครับก็ชัดได้แค่นี้นะครับนอกนั้นมันเบลอหมด คำลูกมันก็หน้าตาคล้ายแม่มันนะครับ แต่ว่าตัวมันเล็ก ใสมันเดินกำลังเดินออกมาอยู่หนึ่งกลุ่มนะครับ บางตัวเดินออกมามันก็ตกลงน้ำเลย ตัวนี้เดินมาก่อนแล้วนะครับยังอยู่ตรงนี้นานแล้ว นี่ครับเดินมันลงมามันก็จะถึงก้นบ่อ ก็จะเจอพ่อแม่มันอันนี้มันเปลือกไข่นะครับ ปากกัดปากมันเล็กทีเดียวฮะ อันนี้เลี้ยงมันง่ายนะครับเราเลี้ยงแล้วเราก็ไม่ได้ให้อะไรมันกินนะฮะ เพราะว่ามัน ในใต้บ่อนั้นมันจะมี ของอาหารเศษอาหารของปลากัดหรือขี้ปลากัดอยู่ในนั้น
นี่ครับ
หอยตัวนี้มันก็จะไปทำความสะอาดก็คือมันก็จะมากิน
ตัวลูกหอยตัวเล็กๆมันกำลังออกมาจากไข่นะครับ มันเดินออกมาแล้วมันก็จะตกลงไปในน้ำครับ
ขี้ อุจจาระของปลากัดนะครับ เราก็จะทำให้น้ำ
น้ำนี้ก็จะเป็น
นั้น
น้ำบ่อ
สะอาดขึ้น
ลูกปลากัดครับแต่ลูกปลากัดไม่กินครับเพราะลูกปลากัดตัวมันเล็กปากมันเล็กครับ
ว่ามันจะไม่มีของที่จะเน่าเสียลงไป
กินไม่ได้
นี่เลี้ยงค่อนข้างจะง่ายนะครับเราออกลูกที
นี่ครับมัน ค่อยๆทยอยออกมาจาก
นับโอ้โหเป็นร้อยกว่าตัวนะครับตัวนึงให้ไข่
ไข่ที่แม่มัน ไข่ทิ้งไว้
เกินร้อยนะครับ นี่กำลังเดินลง พาเหรดกันออกมา เดินออกมาช้าๆนะครับ เดินมาเป็นแถวเนี่ย ไม่รู้ผมเลี้ยงนานมาไม่น่าจะเกิน7 วันนะครับ ที่ไข่มันอยู่ หรือน่าจะเกินนะจำไม่ได้แล้วครับออกไข่มา เราก็ไม่ได้สังเกตที่จะอยู่ที่บ้านนะครับ มันออกมาเราก็เห็นแต่ว่าวันนี้เราสังเกตได้ว่า ไข่ของมันนี้ เริ่มแตกออกมาแล้ว หอยมันก็เริ่มที่จะ ออกมาจากไข่ ที่เห็นทั้งหมด ทั้งหมด3กลุ่มนะครับไข่มันออกมาจาก เปลือกไข่หอยมันออกมาจากไข่นะครับมีอยู่1กลุ่มนะครับที่มันออกมา นี่ครับขอบข้างข้างขอบครับก็คือไข่กลุ่มอื่น นี่ครับพ่อแม่มันอยู่ในบ่อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแม่มันนะครับมันออกมา เดินมาข้างบนนะฮะ เลี้ยงปนกันกับลูกประกาศได้ครับอันนี้ยังเป็นลูกมันอยู่ฮะ ครับใต้บ่อน้ำก็ใสครับมันก็จะหากินในนี้นะฮะ เลี้ยงไม่กี่อาทิตย์นะครับ มันก็ออกไข่แล้ว แม่มันโชว์โหนดขึ้นมาครับ โชว์โหนดขึ้นมาคงมาเอาอากาศนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ พอมันได้อากาศแล้วมันก็ลงไปเลย เนี่ยมันได้อากาศแล้วมันก็ ล่วงลงไปแล้วครับ มันอย่างที่ตะกี้นี้เราเห็นหนวดมันยื่นออกมาออกข้างนอก ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นไข่ ของลูกมัน เนี่ยมันกำลังเดินออกมากันใหญ่เลย ไม่รู้จะว่าจะใช้เวลาสักกี่วันนะมันถึงจะหมดเนี่ย ยังเป็นตัวเล็กๆเล็กๆไข่มันค่อนข้างจะเปราะนะครับเปลือกมันกรอบอะบางทีเราไปถูกนิดเดียวไข่มันร่อนออกมาละเปลือกร่วงลงไป ยังไงเดี๋ยวมีความคืบหน้าอีกเดี๋ยวเราก็จะนำเสนอคลิปของมันอีกนะครับสวัสดีครับ